ดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปตั้งแต่แรกเริ่มเลยที่พ่อโจยมนิลไปบ้านน้องโซเฟียนะคะ
เออ
ไปสัมภาษณ์แล้วก็ถามความรู้สึกของน้องและแม่นะคะ
แต่ว่า อ่ะกินได้
พร้อมกันนี้น้องโซเฟียก็โชว์ฝีมือ
เดี๋ยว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 
ตำบักหุ่งนะคะ
ไม่ยังเมื่อกี้นี่ ขึ้นปา
พ่อโจขอเป็นตำซั่วนะคะ
ด เร็วใส่หลายแสบหลายแล้ว
และก็ตบท้ายด้วยการร้องเพลงโชว์ให้พ่อโจยมนิลฟังนะคะ
เออ ไอ้เพิ่มอีกเด้อ
โปรดมารับชมกันได้เลยค่ะในคลิปนี้
บ่ต้องรุ่นนี้บ่ต้องหัวลุกหัวหลอนไปพอโจมาหาแล้วบอกพี่เข้าตาเด้เออเครื่องเบิดเฮียนนี่อยู่นำกันกับคนกับคุณแม่ครับ
อันที่อยู่นำกันก็มีน้องโซเฟียมีแม่แล้วก็มีน้องก็มีเอื้อยเพิ่น
ท่าทางลีลาตำส้มตำของน้องโซเฟียไม่เบานะคะเก่งทีเดียวค่ะ
บางเทื่อตากับยายเพิ่นก็มานอนนำจังซี้แหมค่ะ แต่ที่อยู่หลักๆแล้วก็คือแม่กับน้องสามคน
สมเป็นลูกแม่ค้าส้มตำที่แท้
สี่สาว
น้องโซเฟียนี่คุณแม่มีมีมีลูกจากคนครับ
เลย เรามาตามฟังบอสโจสัมภาษณ์แม่น้องโซเฟีย
สามค่ะ มีลูกสามคนสามค่ะ
อยู่นี่เบิดบ่นี่
นะคะ
อยู่ค่ะ
ว่าน้องโซเฟียมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะคะ
แต่ ลูกสาวใหญ่ไปร้องรถแห่ค่ะ
ในคลิปนี้เลยค่ะ
รวม
ตั้งใจฟังดีๆ
สาวใหญ่แม่
ลูกเป็นเอี้ยผู้นี่
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไรผู้นั้น
ผู้นั้นสิบแปดปีค่ะ
สิบแปด
ค่ะ
ครึ่งกันบ่
บ่เคยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ยางแล้วเดี๋ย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 วเยี่ยอะไรลูกเดี๋ยวโอ้ใส่ไปแล้วน้ำตาลโอ้อันนี้น้ำตาลปี๊บอืมนี่ตำซัวด้วยลูกมีนมจีนอยู่เออ
มันบ่ออก เอาอันนั้น เอาทัพพี่แล้วลูกเดียว
โอ้เพิ่นมีเอื้อยบัดนี้อายุสิบแปดปี
ค่ะมหกแล้ว
มักร้องมักล่ำนี่เกิดจากหยังแสดงว่าคุณแม่บ่
ก็แม่นี่ซึมซับมาจากคุณตาตะกี้สมัยตะกี้เป็นฮะเป็นหน้าผลได้ค่ะน้ำมันนี่เป็นหน้าปูหน้ายา
ครับ
พ่อกับแม่กับพามาเปิดวิทยุค่ะ แม่ก็ซึมซับมาเรื่อยๆมากหลายพ่อก็ร้อง
อืมบักนาวบักนาวใส่บักนาวแล้วใส่บักนาวแล้วเอออ๋อพ่อก็ร้องล่ำ
จ้าก็พอ
คุณแม่เป็นหมอลำบ่
เป็นยายบ่ค่ะ
คุณแม่ไหม
แกแกร้องกะล่ำอยู่ค่ะ
ร้องกะล่ำ
มีงานก็ไปคันคันเพิ่นจ้างนี่ไปแต่ว่าช่วงมีโซเฟียนี่ก็บ่ค่อยได้ไปค่ะ
อืม ครับแล้วกับบัดนี้ไอ้คุณแม่นี่ก่อนหน้านี้รู้จักหมอลำสาวน้อยเสียงแพงบ่
รู้จักค่ะ
รู้จักอยู่เนาะ
แม่นค่ะรู้จัก
อืมเคยเบิ่งสาวน้อยเพชรแพงจักเที่ยบ่
ไม่เคยดูแบบหน้าเวทีเลย ส่วนมากจะดู
ดูผ่านโซเชียล
แมนแมนจ้ะส่วนมากสิเบิ่งในโทรศัพท์แหน่โทรทัศน์แหน่
ครับ
บ่ได้มีโอกาสไปจักเทื่อ
ผู้เอี้ยนี่เสียงดี
กะ
โอ้จะได้ลองรถแห่ปานนั้น
จ้าส่วนมากก็สิไปจั่งซี้ล่ะค่ะรถแห่หมอลำซิ่งปลาแดกค่ะ
อืมบัดนี้
ถ้าตำซั่วใส่เพิ่มอีกเด้อลูก
มีผู้หนึ่งอีกก็คือน้องแม่นบ่
แม่นค่ะ
น้องของโซเฟียอายุเท่าไหร่ครับ
อันสามขวบครึ่งค่ะ
สามขวบครึ่ง
จ้าเข้มเด้อค่ะ
บัดนี้โทษโทษขอโทษถามเนาะหมายถึงผู้แรกนี่ก็เป็นเป็นฝรั่งคือลูกครึ่งคือกันบ่ครับ
ปลาแดกแซ่บ บ่แม่นค่ะบ่แม่นลูกครึ่ง
คนไทย
สามคนนี่คนละพ่อค่ะ
ได้จังได้แบบว่า ได้ร้องเพลงเพิ่นหัดร้องหัดรำตั้งแต่อายุเท่าไหร่แบบใด
กะคันคันคันฮัดเลยน่ะตั้งแต่สามขวบเลยค่ะ แล้วก็มาเอาจริงเอาจัง
อืมตั้งแต่สามขวบ
แม่นค่ะมาเอาจริงเอาจังเริ่มหาขวบหกขวบเริ่มที่จะนั่นแหละช่วงแบบไม่ต้องทำหรอกค่ะที่แบบเอาจริงเอาจัง
เอาจริงเอาจังคือไม่ทองคำ
ค่ะ
อืมไหนลูกไหน
โซเฟียซิมก่อน
แบบตัดสินบ่หรือให้พ่อซิมว่าแซ่บหรือเติมอิหยังขึ้นจังซี่บ่เอาละครับ
เรามาฟังกันนะคะว่าพ่อโจยมนิลจะว่ายังไงบ้างกับรสชาติส้มตำที่น้องโซเฟียตำให้กินนะคะ
ตำบักหุ่งนี่แม่กับแม่กับสอนให้บ่นี่ แต่ว่ามึงสีก็คือเป็นตาแซ่บอยู่ สีกับกินเลย แม่นมีแคบหมูบ่
ไม่มั่นใจนะคะ ชิมซ้ำสองค่ะ
ถามว่าฝีมือเท่านี้ อายุเท่านี้ตำหุ่งในรสชาติขนาดนี้
กินได้ปะคะ
แซ่บครับผมแซ่บเลยเอ้ยใครหัดให้หนูตำส้มตำลูก
แม่ค่ะ
ขาดอย่างเดียวปูดอง
เอาปูดองไหมแม่เอาปูไหม
เออขาดปูดอง
อ๋อปูดองมีค่ะ
เออนั่นหนูลืมใส่อุ้ยบ่เปรี้ยวเกินบ่บางเกินแซ่บเลยเออเป็นหมอลำ
แม่นค่ะ
อยากไปอยู่น้ำสาวหน่อยเพียนแท่งปะ
กะถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่จ้ะอ่าเรียนให้มันจบก่อนจ้ะแล้ว
อ่า
จะจั่งไป
ถ้ามีเวลาว่างอย่างเงี้ยอ่า
อยากไปบ่
อยากไปบ่
อยากไปอยู่จ้ะ
ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรแพงนี่นะ
จ้ะ
น้องโซเฟียร้องเพลงให้พ่อโจฟังสองเพลงนะคะ คือสาวนาสั่งแฟนและเพลงแสงตะเวนจ้าค่ะ
อย่ามั
หลังจากจบสองเพลงนี้แล้ว
วไปหาแสงไฟในเมือง
แอดก็ขอ จบคลิปไว้ด้วยเพียงเท่านี้นะคะ
อย่ามัวไปจ้องติด
ขอบคุณที่มารับฟังรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัวตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาโลกเหงารักเมื่อไม่สุดเหงาเขาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนแอคท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมาหาแต้มบอกลาหากัน
โอ้ยพ่อ